สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SleepNorth สมมุติว่าถ้ามึงกำลังหลับเคิมๆเลยตี 3ตี 4มีคนมาเคาะห้องโผล่มาเจอแมงหนึ่งเหมือนมึงกลับจากงานฮาโลวีน ยื่นสมุดหนังหมาจดหวยปิงปองให้ แล้วบอกว่ามันสามารถเอาคนไปเช็คอินโลกวิญญาณได้นะมึง มึงสนใจปะเผื่อไปไม่รอดคุยเอามึงไปอยู่แทน
あらあらまあまあ。
เนี่ยเหรอกระดาษแห่งความตาย Death Note กูดูยังไงก็ออกสมุดพกโรงเรียน 40 วิมึงจดไปเรียบร้อยแน่ๆถ้ารู้เบ้าหน้ากับชื่อมันนะจบแล้ว คนวาดคือทาเคชิโอบาตะ แต่งโดยซึกุมิโอบะ โอ้ตัวนี้เรื่องยาวซะด้วยไผก็บ่ฮู้เอาว่าโอบะนั่งคุยกับมดหน้าบ้าน 3 วันเพื่อแต่งเรื่อง ยากโคตรพ่อโคตรแม่หนึ่งสมเหตุสมผลต้องตามกฎ Death Note ที่วางไว้ด้วย เสร็จส่งบกต่อด้วยจานทาเคชิว่าจึงออกมาตอนหนึ่งที่เราอ่านกันนะส่วน character design จานทาเคชิเก็บเรียบอย่างลุกเงี้ยเพราะหนุ่มเงาตะคุ่มตะคุ่มมีปีกมามุกเอี้ยทางเงี้ยพระเอกกูคงต้องอวตารแล้วล่ะ มันดึงคนดูกันกบรัศมีหมดไม่มีใครดูไลท์แล้วเพราะลุกต้องอยู่กับไลท์เกือบตลอดเวลางั้นแนวปีศาจละกันแบบเท่ๆพังอ่ะและตัวที่ชาตินี้กูคงไม่ลืมแอลขอบตาดำนอนไม่หลับแดกแต่ของหวานตอนเสวิงโทรศัพท์กลับหัวแล้วรับสายกูนี่อย่างชอบ ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาวิเคราะห์กัน ชื่อแอลอาจจะตีความหมายว่า low light แสงอ่อน หรือว่าซานกาโกไลท์นั่นเองดันมาตายแพ้ซะก่อน ซึ่งทฤษฎีที่ว่าซึกุมิโอบะคือตัวแอลในการ์ตูน ลึกลับพอกันเลย ก็ได้แต่สงสัย ส่วนเนื้อเรื่องจะเริ่มมันเรื่อยๆ ตอนแม่นางมิสาเข้ามาพัวพัน มีการเบิกเนตรวงแหวนเห็นชื่อคนด้วย โดยไม่ต้องถามไลท์สบายและกูใช้งานยาวๆ บวกกับแผนให้มิสาเป็นตัวล่อ เพื่อให้แอลจะจับมิสาแนวโน้มคนร้ายแน่ๆ แล้วให้ยมทูตชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขียนชื่อแอลตายไปพร้อมกับมัน ยังหันหน้ามาบอกไลท์อีกว่าไอ้เชี่ยนี่มันชั่วจังวะ หยุดแป๊บขอนอกเรื่องหน่อย กูงงกับมิสานี่ ของมึงหล่นตกใส่หัวหรือเปล่าวะรักชอบอะไรขนาดนั้น ถึงขั้นเบิกเนตรวงแหวน 2-3 รอบ ทุกรอบจะต้องแลกอายุขัยครึ่งหนึ่งอ่ะสมมติคนเราตาย 80 รอบแรกเหลือ 40 แล้วนะดอก 2เหลือแค่ 20 ตายก่อนทุเรียนออกดอกแน่กูว่า มีหลายคนเถียงกันว่าใครฉลาดสุดในเรื่อง ผมว่าแอลสุขุมเยือกเย็นกว่า อย่าลืมนะแอลสู้กับใครก็ไม่รู้ สืบหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลย ไล่มาจนถึงตัวการเสย สู้กันโดยกฎเกิดไล่รู้คนเดียว เกมกระดานนี้กูเป็นเจ้าของ ตอนไล่จนหัวหมุนเสมอสมะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นไอเด็กโข่งอนุบาลสี่กูบอกเลยว่าบาได้แดกสู้ไล่ไม่ได้สักคนถ้าไม่ร่วมมือ ไล่มันแพ้ก็เพราะว่าสังเวยไปตัวหนึ่งเฉยๆ ตอนท้าย advance จัดเบิกเนตรมีแล้ว มีมาของปลอมของแท้อีกสลับกันอยู่กับคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง เอาไอ้ไล่ความจำเสื่อมอีกตัวละครแต่ละตัวมีลักษณะพิเศษดูไม่ต้องปรับปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะเรื่องนี้จะ real เลียวสุดๆเหนือธรรมชาติก็แค่ Death Note เท่านั้นนะคมเฉือนคม สถานการณ์คาดไม่ถึงพล็อตมันเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือทั้งที่คิดไว้อยู่แล้ว อ๋อมันต้องออกล็อกนี้ หรือโพ่งมาแล้วกูเอาไงวะเนี่ย ดูจนไปครึ่งเรื่องความคิดแวบเข้ามาในหัวผม มึงจะจับไลท์ได้ยังไง หลักฐานมัดตัวอีก มันคงไม่นั่งซอยเขียนชื่อลง Death Note ให้มึงเห็นหรอกมั้ง พอสุดท้ายเฮ้ย เจ๋งว่ะไลท์กูปากบ่ออกสักแอะ การ์ตูน Death Note อาจจะบอกเราว่าคนที่คิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้ และจับกูง่าฆ่าคนโดยระยะไกลขอแค่เห็นชื่อและหน้าพอละ 40 วิ เป็นผมผมยังคิดไม่มีทาง แต่สุดท้ายมึงก็ฉลาดแค่ในโลกของมึงเท่านั้นนะ เก่งเปียงฟ้าโบกปูนซีเมนต์ทุกบล็อก ยังไงก็เจอ bug มันเป็นการตอกย้ำว่าไม่มีคำว่า perfect และ 100%มันจะมี 0.001 ที่เป็นไปได้ และส่วนไง มึงเกลียดอันไหน จะได้รับอันนั้นแบบโต๊ะเต็งเต็มๆแบบไม่มีหักต่อให้โอกาสน้อยก็ตาม อย่ามองแต่หมากในกระดาน ในชีวิตจริง มันจะมีตัวพลังแฝงข้างนอกรอใส่มึงอยู่ เพราะมนุษย์ไม่รู้อนาคตไงครับ แค่คาดคะเนว่ามันจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้เสียชัก 70%เนี่ยก็บูนโขแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอสถานการณ์ที่แบบคิดเป็นล้านรอบ ไม่มีสักน้อยที่จะออกมาเป็นแบบนี้ ความไม่คาดฝัน แล้วมาเอาอีหยังกะโคน จิตใจมนุษย์ลึกเกินอย่างถึง ยาวกว่าไม้ซาวซีมะม่วงกับอันเนี้ยอย่างไลท์มันพลาดเพราะคิดว่ามันรู้กฎคนเดียวทั้งโลก สู้มึงไม่ได้แล้วผมวิเคราะห์นะช็อตเดียวที่เปลี่ยนเกมเรื่องนี้เลย ไลท์มันไปฆ่า FBI หัวเราะสะใจแบบผู้ดี หารู้ไหมว่ามึงรอขึ้นเคียงละแอลสั่งพวก FBI ตามสืบคนในองค์กรตำรวจก็คิดว่าคนในแน่ๆ แต่เสียกเล่นท่ายากฆ่าคนตามหมายจับที่ตำรวจทำกันเงียบๆ ไม่ได้ไปบอกนักข่าวแต่อย่างใด แล้วมันรู้ได้ยังไงอ่ะก็ตามใจอยากไลท์มันอยากปั่นหัวคนเล่น จะ perfect มากๆ ถ้าไม่รีบฆ่าแม่นเอาอะไรมายืนยันว่าไลท์คือตัวการ เด็กหนุ่มมอซอล่อหญิงไปวันๆแค่นั้นนะอยู่ไปเลยสบายไอ้ FBI เกือบจะถอดใจแล้วด้วยซ้ำมึงเดินตามไปยันห้องส้วมขี้ข้างกันมันยังไม่รู้อ่ะพอ FBI ตายทีนี้ละมึงแอลตามสืบละก่อนหน้านั้นมันไปสืบใครมาเพราะรู้แน่ๆว่า FBI ไม่ตายโง่ขนาดนี้ เหมือนผู้กำกับสั่งฆ่าตายเลย และความน่าจะเป็นคือไลท์ชัวร์ๆแน่ ในบรรดาลูกตำรวจไลท์ฉลาดสุด เป๊ะเข้าทางตีเรียกมาทำงานเลยดีครับต่อให้ไลท์เก็บเมียไอ้ FBI อีกคนหนึ่งนะ มีทางอื่นอยู่ดีไม่ทันละจ้า จริงๆมันควรจะจบตั้งแต่เมีย FBI แล้วนะ มีข้อมูลทุกอย่างที่ไอ้ FBI กำลังทำตอนมีชีวิตอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดเมียไอ้ FBI ก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน แต่แค่ลาออกจากงานแค่นั้นนะผมบอกเลยในชีวิตจริงนะ ไม่มีทางที่เมีย FBI จะบอกข้อมูลสำคัญสำคัญกับเด็กคือมันไม่รู้เรื่องอ่ะกูไปคุยกับผู้ใหญ่ดีกว่า ต่อให้ไอ้ไลท์พูดว่าผมมาช่วยพ่อผมลูกผู้กำกับ เรื่องแบบนี้จะต้องคุยกับคนที่ไว้ใจได้2คนขึ้นไปต่ำๆเพื่อมึงดวงตกไปบอกคนเดียวแล้วคนนั้นเป็นคนร้ายได้ชิบหาย แต่มึงฝากยังฝากส่งยาคูนี่มันใช่เรื่องไหมเนี่ย หลังๆมานี่ผมไม่เห็นไลฟ์มีคุณธรรมเลย ไล่หวดชาวบ้านให้ตัวเองรอด ไอตอนแรกกูมีไหนล่ะ มาด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่ จัดสรรสังคมให้ดีขึ้น แล้วมันต่างตรงไหนกับอาชญากร ฮะ มึงเกลียดนักหนาไม่ใช่หรอ ไม่มีใครบอกว่าตัวเองทำผิดหรอกนะเว้ย ไอพวกคนชั่วมันก็บอก สิ่งที่กูทำมาถูกต้อง เข้าใจนะ กูว่าไหนถูกต้องถูก ผิดมึงต้องเลี้ยว พวกกูเรียกเนี่ยเผด็จการ ง่ายๆ เราอยากรู้สันดานใคร มึงลองเอาอำนาจให้มันดู แล้วเบิ่งพฤติกรรมมัน แถมเรื่องดีชิบหายยังไงก็มองไม่ออกหรอก ถ้ามันอยู่จุดสูงสุดเมื่อไหร่ วันนั้นเราจะเห็นธาตุแท้มัน ไลค์แชร์ซับ เอาเพื่อนมาดูด้วย ไปเด้อ จางจังเมียงซิมบออโหลย